รักกันรักกันรักกันนะ รักกันรักกันรักกันนะ เรารักกันนะชาชาชา พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมน้องต้องยอมก่อน
งั้นเลยเหรอ
จะเต้นให้น้องเลิกคอนไม่งั้นพี่ไม่เลิกราคบกับพี่เดียวเสียภาพแล้วต้องขอโทษที พี่ไม่ใช่สิ่งที่ได้ happy และดีเพราะนะ โอ้ยเจ็บโอ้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 ยเจ็บ ไม่ดีเน็บแนมกันเลยหรือเธอจ้า โอ้ยแรงโอ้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 ยแรง เอะอะก็แกล้งกันหมดว่าต้องลา ลา baby ลาลาเริ่มต้นจะเหมือนกันได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตา
ลา baby ลาลาตอนแรกไม่เลิกเป็นไงแต่พอสุดท้ายมารักกันละลา รักกันรักกันรักกันนะ รักกันรักกันรักกันนะ เรารักกันนะชาชาชา
โอ้ น้องไปที่ไหนพี่จะตามไปกอดถ้าน้องเป็นที่จอดพี่จะเป็นรถแล่นเข้าใส่
มีพี่ที่ไหนน้องไม่ไปเคลียร์คลอถ้าพี่เป็นรถน้องขอเป็นป้ายห้ามจอดตลอดไป
ลา baby ลาลาเริ่มต้นจะเหมือนกันได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตา
ลา baby ลาลาตอนแรกไม่เลิกไปไงแต่พอสุดท้ายมารักกันละลา
ลา baby ลาลาเริ่มต้นจะเหมือนกันได้แต่พอลงท้ายเธอต้องยอมสบตา
ลา baby ลาลาตอนแรกไม่เลิกยังไงแต่ตอนสุดท้ายรักกันละลา
รักกันรักกันรักกันนะ
รักกันรักกันรักกันนะ
เรารักกันนะชาชาชา
ลูกมีความ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เป็นอย่างผู้ใหม่ คือผู้ชายที่มันยัง มันมองมา คอยฮักก็ได้คอยฮักก็ได้ ผู้ชายเป็นคนขับสิบล้อ มันมาดูแลหัวใจของดาวเรื่องเลย หนีกลับมาหาแม่เธอคือผู้ชายจริงถึงผู้ชายถึงแม่บอกแม่นะพี่น้องเอ้ย
ร้องไห้หาพ่อ เธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่ เธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตา ผม
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้ เหงา และเดียวดาย อยากมี อยากมี ผัว ชื่อจริงชื่ออังสุมาริน เป็นคนที่ ในคลองเนี้ย <laughs> โอเคสุดแล้วอะ ในชีวิตนี้ไม่กลัวโจรไม่กลัวอะไรกลัวผู้ชาย ถ้ามาแบบปกติสู้ไหวแต่ถ้ามาแบบมาจีบมันอายอะ เกิดมาชาตินี้นะไม่ได้หวังสิ่งใดเลยร่างกายโอเคแล้ว ถามว่าเหงาไหม ก็เหงา แต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเราเกิดมามันเลือกได้ คุณแม่บอกว่าโตมาเนี้ยความใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออะไรเราไม่ต้องการอะไรแค่อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย ถามว่าเยอะไหม ทุกวันนี้ก็มีแฟนคบกันอยู่ ถ้าเกิดว่าร้องเพลงนี้ขึ้นมานะ เราจะคิดถึงกันตลอดเลย
อยากจีบจีบได้แฟนไม่รักตอนนี้ชัวเหงาหนักอยากได้คน take care อยากจีบจีบได้แฟนไม่ห่วงขอแค่ใครเลี้ยวแล ถ้าเธอว่าแฟน ว่า ไง เปล่าเจ้าชู้ ก็เธอมันน่าเอ็นดู อันยังไม่เคยเป็นที่ฉันรู้ว่าหวั่นไหวหรือเป็นเพราะเธอนั้นใช่ อะไร เปล่าเจ้าชู้ ก็อยากให้เธอเอ็นดู ไม่ใช่ตัวจริงเลยที่กลัวเจ้าชู้เราไม่มีง่ายให้ใคร แต่ไม่ชอบไม่ได้เฉพาะเธอ
ชื่อจริงชื่อสุดารัตน์ ชื่อเล่นชื่อนาเดีย อยู่ม.1/7 เรียนเก่งมาก ในห้องมีผู้หญิง10 คนสวยสุด ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเรียนแต่มีปัญหาเรื่องผู้ชาย คุณแม่ไว้ใจอะเวลามาเรียนคุณแม่ไม่ค่อยห่วงเรื่องเรียน เพราะว่า ออกบ้าน8 โมงเช้ากลับบ้านตี 1ทุกวัน ไม่ได้ไปไหนไกลไปแถวหยามซื้อคอนแทคเลนส์ บางทีก็ไปแถวแถวประตูน้ำเพราะว่าน้ำยาอุทัยทิพย์หมด คุณแม่บอกว่าวันเกิดคุณแม่จะซื้อบีบีให้ แล้วก็จะได้ไอโฟน 4ด้วย อยากเล่นเฟซบุ๊กกับเพื่อนอ่ะอยากอัพรูปตลอดเวลา เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกคุณแม่ซื้อให้มีคนเดียวในโรงเรียนนะเนี่ยถ่ายรูปไม่ได้ ส่งข้อความก็ไม่ได้ โทรออกก็ไม่ได้
Do the Harlem Shake.